สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม ในวันที่ห้าแล้วอากาศยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะ ร้อน ไปเท่าไหร่แล้ววันนี้สี่สิบเอ็ดองศานะ นี่สี่สิบเอ็ดองศานะ เวลาก็ประมาณบ่ายสิบหกนาฬิกา ของวันที่ห้า พฤษภาคมสองห้าหกหกนะ อ่ะเรามาพบกันวันนี้ก็ มาชมคลิป ตัวเลขรหัสนะฮะ รหัสของตัวเลขวิธีการจับรหัสง่าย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 นะ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ดู อ่า เอฟ ซี ชมหลายช่องนะ อาจจะเห็น การจับรหัสแบบนี้จากช่องอื่นนะ แต่ท่านไม่ได้พูดถึงรหัสสามหกเก้าก็มี แอดมินถามว่าเขียนได้อย่างไรทำได้อย่างไรมาจากไหน ท่านก็บอกว่าเขียนก็อยู่กับปากกานี่แหละนะ ตกลงก็ ตาไม่ไวนะเนี่ยไม่ทันไม่รู้นะ นี่อยู่กับสายตาเรานะจะบอกให้ สายตาไวเฉียบขาดแล้วสามารถตามตัวเลขทันเนี่ยก็นำมาสร้างได้เป็นสูตร แต่ ของปู่เยี่ยมก็ทำอยู่แล้วนะไม่ต้องบอกนะ ดังนั้นเขียนรูปแบบไหนเราสามารถจับประเด็นได้ทันทีนะครับผมอ่ะตามชมเลยนะ ตามชมกันเลยไม่ให้เสียเวลาไม่ให้เสียเวลานะ เลขจับรหัสเลขจับรหัสสามหกเก้านะครับผม เดี๋ยวให้เขียนหัว จั่วมันก่อนนะ หัวข้อมันก่อนนะครับหัวคลิปมันก่อน สูตรเดินรหัสนะฮะ สามหกเก้านะหน่วยนะเดินหน่วยเนาะ นอนอนะฮะ นอรหัสรหัสหน่วยเดินสามหกเก้านะ เขียนอย่างนี้คงพอเข้าใจนะสอาสิบหก พอคอ หกหก อ่ะเราตามไปชมตัวเลขกันเลยนะครับผมไม่ให้เสียเวลา เอา งวดไหนกับงวดไหนดี <laughs> เอางวดนี้กับงวดหน้าหรืองวดหน้ากับงวดนี้ อ่าเรามาดูนะรหัสสามหกเก้ามันซับซ้อนไปแบบไหนมาชมกัน เก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะครับผม เก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก เลขล่างเจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูสักสองงวดนะ แล้วก็งวดแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า หกห้า อ้าวว่าการเดินรหัสมันจะไปแบบไหนนะฮะ อาจจะขอเอียง เพจนะสักหน่อยนะ เพราะว่าจะไม่ให้บังเวลาเขียนนะครับผม อ่าเวลาเขียนก็ใช้หลักหกนี่แหละนะฮะ หกเนี่ยเดินสามตัวนะหก เป็นตัวตั้งนะหก อ่าตรงนี้เจ็ดอ่าตรงนี้แปด แปดนะ อ่าเราก็จะเดินรหัสนะครับผม เดินรหัสสามหกเก้านะหกเจ็ดแปดเรียงตัวกันเลยนะหก หกแล้วก็เก้าสองห้านะหกเก้า สองห้านะเอาสี่ตัวเลยนะครับผมเจ็ด ศูนย์สามหก อ่าเห็นไหมเห็นไหม แปดหนึ่งสี่เจ็ด นั่นการเดินรหัสเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าเขียนคล่อมไว้สักหน่อย จะได้รู้ว่ามันเดินในแบบไหน ก็ได้รหัสมาสี่ตัวนะ อ่ะเลขสี่ตัวนี่ ถ้าเรามาจัดการเขียนเสียใหม่นะครับผม เราก็จะได้เลขอย่างนี้นะ จัดเขียนเสียใหม่จัดยังไงเอาหกตั้งลงมาทางนี้นะทางทางดิ่งนะ หกเก้าสองห้า เจ็ดศูนย์สามหก แปดหนึ่งสี่เจ็ด เรามาดูตัวเลขที่มันตรงกันนะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อน รหัสตรงนี้นะหก ถัดจากหกต่อไปมันจะเป็นเก้านะเก้ามายืนรอนะ เรายังไม่ทิ้งหกบวกสามนะหกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าเป็นเลขวิ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่งมายืนรอนะ เส้นที่เก้าศูนย์หนึ่งมายืนรอเส้นนี้นะเก้าศูนย์หนึ่ง อ่ามันออกได้ทุกเส้นนะอ่าจับประกบกันเลยแต่ละเส้นนะ หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด นะครับผม เราก็จะเห็น เห็นว่าเส้นนี้จับได้ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะฮะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ถ้าเรากลับ กับตัวเลขก็จะเข้าที่ เก้าหนึ่งเก้า พอดีนะ ตรงนี้ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า มาทางนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเลขวิ่งจับที่รหัส เก้าศูนย์หนึ่ง นะ เข้าทั้งสามตัวไปเลยนะ อ่า จุดที่เข้าล่างก็เข้าตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ห้าหกเจ็ดนะครับผมเป็นห้าหก กับหกเจ็ด ห้าหกกับห้าเจ็ด เข้าตัวกลับเหมือนกันนะ เข้าล่างตรงนี้นะฮะ อ่าสำหรับคลิปที่ท่านเห็นว่าไม่หลุดจริงๆนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่แสดงความไม่หลุด ตรงนี้นะหกเก้าสองห้าในช่องนี้ช่องนี้ ซึ่งจับเลขได้อย่างนี้นะ หกเก้าหกสองหกห้า เขาจับรวมตัวกันหมดเลยนะหกเก้าสองห้า หกเก้าหกสองหกห้า เก้าสองเก้าห้า อีกตัวนะ แล้วก็สองห้า ก็ไปเข้าที่ล่างหกห้าตรงนี้นะฮะ อ่ะเรามาตามมาดูงวด ต่อไปกันดูนะ จะมาแบบเดิมไหม สองเอ่อตรงนี้ศูนย์หนึ่งเก้านะแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าขออภัยนะเขียนผิด ศูนย์หนึ่งเก้าอ่าเอาหลักเก้านี่แหละมาสตาร์ทตั้งนะเก้าศูนย์ แล้วก็หนึ่ง อ่ะ เก้าเดินรหัส สามไปนะ ตัววิ่งสองสามสี่ อ่ะเก้า สอง ห้าแปดศูนย์สามหกเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ อ่าเรามาดู เรามาดูว่า ตัวเลขจะเดินแบบไหนหากครอบไว้นะ เราลองมาเขียนตัวเลขเรียงกันลองดูนะ เดี๋ยวผมจะเรียงเรียงสั้นๆกันแล้วกันนะ เรียงแคบเข้ามานะอ่าตรงนี้เก้า สอง ห้าแปด ตรงนี้นะศูนย์ ศูนย์มาตรงนี้เหนือศูนย์สามหกเก้า แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ จบพอดีนะ เรามาจับตัวเลขกันลองดูว่าจะมาที่ตัวไหนนะครับผม ตัวสำคัญมันนะฮะ สองสามสี่เป็นตัววิ่งนะฮะ จะมาที่หลักไหนครับผม เดี๋ยวขีดเส้นก่อนนะครับผม อ่าถ้าจับหลักแรกนะ เก้าสองห้าแปดนะก็จะได้ที่ เก้าสอง เก้าห้าเก้าแปด สองห้า สองแปด แล้วก็ห้าแปด จับตรงนี้นะ จากตรงนี้นะจากจุดนี้เก้าสองห้าแปดอ่า ห้องนี้ไม่จับห้องนี้ไม่จับนะอ่า เก้าตัวที่มายืนรอคือสองนะ สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ อ่าถ้าสองมานะครับผม สองสามสองสี่ อ่าสองอยู่มุมนี้นะ เอาเม็ดเดียวนะครับผม ได้ที่ตัวไหนนะ ตัวแรงนะสองสี่นะ อ่าสำหรับกลุ่มนี้นะ ที่ติดสอง ก็คือสองแปดนะ สูตรนี้ก็จะได้ตัวเด่นสองตัวนะ เด่นนะสองสี่ แล้วก็เด่นสองแปด อ่า เราก็ลองแคปหน้าจอกันลองดูนะว่าจะมาได้ไหมนะสองสี่กับสองแปด อ่าตัดสินกัน วันที่สิบหกก็แล้วกันนะ สิบหกพคหก หกตัดสินนะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม เลขสูตรเดินรหัส